สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็จัดส่งรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ Orec อาร์ เอ็ม แปดห้า บี นะครับ ขนาด สิบสี่ แรงนะครับ เครื่องยนต์ Kawasaki เอฟ ซี สี่สองศูนย์ วี นะครับ วันนี้ก็มุ่งหน้าที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ใช้เส้นทางก็กรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ ในช่วงระหว่างทางฉะเชิงเทรามุ่งหน้าสระแก้ว ผมไม่แน่ใจว่าเป็นดอกพญาเสือโคร่งหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลยนะครับ วันนี้เลยนะครับที่เดินทางนะครับ สวยมากนะครับ ออกดอกสองข้างทางเลยนะครับ สีขาว สีชมพู สีม่วงนะครับ สลับกันไป เดี๋ยวผมอาจจะมีมีคลิปตรงนี้ยาวนิดนึงนะครับ ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมความงามของดอกไม้ข้างทางด้วย เหมือนว่าอยู่ต่างประเทศยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ คือคือสวยมากนะครับ รถติดๆ พอเลยไปถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห ชุ่มฉ่ำหัวใจเลยนะครับ นี่ครับ สองข้างทางนะครับ สวย สวยจริงนะครับ นี่ต้นข้างหน้าขวามือนะครับ ทั้งต้นนะครับ สวยมากนะครับ ก็วันนี้ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ถึงบ้านของลูกค้าแล้วก็มุ่งหน้าไปลองรถนะครับ ที่ที่สวนนะครับ ลูกค้ามีสวนลำไยนะครับ แล้วก็เริ่มปลูกทุเรียนบ้างบางบางพื้นที่นะครับ หลังจากที่ไปถึงแล้วก็เริ่มต้นด้วยการอธิบายการใช้งานนะครับ การใช้งานเบื้องต้น การดูแลรักษานะครับ ต่างๆ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ข้อควรระวังยังไงบ้างนะครับ จริงๆคุณลูกค้าก็เป็นพื้นเพคนอีสานนะครับ คนอีสานบ้านเรานะครับ โอ้ยซาวแท็กกันมันเลยครับวันนี้ <laughs> นะครับ หลังจากนั้นก็ผมก็ทดสอบให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ หลังจากอธิบายแล้วเนี่ยก็ทดสอบเบื้องต้นให้ดูก่อนว่าใช้งานยังไงนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เดินหน้าสี่เกียร์ ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ก็ส่วนถาดใบตัดก็ปรับได้สี่ระดับเช่นเดียวกันกับทุกๆคันนะครับ อันนี้ผมก็จะเปิดถาดด้านขวามือนะครับ เพื่อให้หญ้ามันกระจายออกมานะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะทดลองตัดให้ลูกค้าดูนะครับ โดยความเร็วที่ผมใช้ก็จะ เริ่มต้นด้วยเกียร์หนึ่งนะครับ เดินช้าสุดนะครับ ค่อยๆตัดไป ก่อน ดู ความหนาของต้นหญ้าก่อนนะครับ ว่า ว่าเครื่องยนต์หรือรถเราทำงานไหวไหมนะครับ เพราะโดยมากก็เกียร์หนึ่งนี่สบายๆอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆตัดไป ก็ตัดได้สบายๆนะครับ สำหรับคันนี้ใบมีดเดิมเป็น เหล็กใบมีดญี่ปุ่นนะครับ ติดมากับรถด้วย สภาพยังดีอยู่เลย ผมก็ถอดออกมา ทำความสะอาดแล้วก็รับ เจียใบให้เรียบร้อยนะครับ เสียงที่ คุณผู้ชมได้ได้ยินอยู่นะครับ คือเสียงจักจั่นนะครับ ที่ที่เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ จักจั่นเยอะมากนะครับ ผมลองลองเดินไปดู ตรงใต้ต้นลำไยนะครับ เพียบเลยนะครับ บินออกกระจุยกระจายเลยนะครับ คุณลูกค้าบอกว่าถ้าอยากจะจับรอถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาจับ <laughs> แต่ผมรอไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องพอส่งเสร็จก็ขอตัวกลับมานะครับ นี่ก็ตัดเกียร์สอง นะครับ เกียร์สามประมาณนี้นะครับ ส่วนเกียร์สี่ก็วิ่งเร็วหน่อยก็เอาไว้ใช้ เคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนย้ายรถนะครับ ตัดง่ายครับ สบายๆนะครับ หลังจากนั้นก็ให้คุณลูกค้าได้ลองขับ นะครับ ลองขับดูแล้วก็ ลองตัดดูนะครับ ก็ค่อยๆตัดไป ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ค่อยๆทำความรู้จักนะครับ สักพักก็คงจะคล่องมือ นะครับ ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว สำหรับพื้นที่ในสวนของคุณลูกค้าก็มี พื้นที่เนินพื้นที่เอียงบ้างนะครับ ก็แต่ว่ารถ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไปได้ สำหรับรถตัดหญ้าขนาด สิบสี่ แรงเนี่ย เท่าที่ผมส่งมอบคุณลูกค้าไปก็หลายคันเหมือนกันนะครับ เจอหญ้าหนาๆบางทีก็ก็ดูได้สบายๆนะครับ คุณลูกค้า อ่า แอบกระซิบบอกว่าถ้าใช้งานดี เดี๋ยวจะจัดอีกสักเครื่อง <laughs> ขอภาวนาให้เป็นเช่นนั้นนะครับ ยังไงก็ทางร้านเราก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ